ฉลาดรู้เท่าทันตัวเองได้ ก็จะฉลาดรู้เท่าทันคนอื่นได้ ถาม ปฏิบัติธรรมแล้วจะรู้ใจผู้อื่นไหม บางคนดูดีมาก แต่จริงๆแล้วมีเจตนาไม่ดี เราจะแยกออกได้อย่างไร ถ้ารู้ตัวว่าเราไม่ฉลาดในจิตคนอื่น ก็ขอให้ฉลาดในจิตตัวเอง ถ้าฉลาดรู้เท่าทันตัวเองได้ไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะฉลาดรู้ของคนอื่นได้เอง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น พระพุทธเจ้าให้เริ่มจากดูอะไรง่ายๆก่อน อย่างเช่นลมหายใจ เมื่อรู้ว่าหายใจเข้า เมื่อรู้ว่าหายใจออก จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าลมหายใจปรากฏชัดเหมือนกับเป็นสาย ท่านก็ให้พิจารณาว่า สายความเป็นลมหายใจนั้นเป็นแค่ธาตุลม เป็นของไม่เที่ยง ลมหายใจของคนอื่นก็เป็นธาตุลมเช่นกัน พอไปถึงตรงนั้น ท่านสอนว่า ของเราอย่างไรก็ให้ดูของคนอื่นอย่างนั้น ลมหายใจภายนอก คือลมหายใจของคนอื่น ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวมีหายใจเข้า เดี๋ยวมีหายใจออก เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวก็สั้น พอเราสามารถรับรู้ได้ด้วยใจว่า ลมหายใจของคนอื่น ก็เหมือนกับลมหายใจของเรา นี่เรียกว่ารู้เขารู้เรา ทีนี้พอรู้เขารู้เราว่า ของหยาบๆอย่างลมหายใจ เราสามารถดูได้ ก็จะมีอย่างอื่นตามมาอีก เช่น เรากำลังหายใจอย่างเป็นสุข หรือหายใจอย่างเป็นทุกข์ ก็จะเห็นว่าในคนอื่นก็หายใจอย่างเป็นสุข หายใจอย่างเป็นทุกข์อยู่เช่นกัน นี่เอง ในที่สุดเราจะไปรู้ใจคนอื่นได้ แต่บนเส้นทางของการเจริญสติเนี่ย พอเรารู้ใจคนอื่น เราจะเลิกเอาถูกเอาผิดแล้ว เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ตั้งต้นเห็นว่ามีใครคิดอะไร ท่านให้ตั้งต้นเห็นว่า ลมหายใจของเราเนี่ยเป็นแค่ธาตุลม ไม่มีบุคคลในนี้ ความสุขความทุกข์ที่มากับแต่ละลมหายใจก็ไม่ใช่บุคคล ไม่มีมโนภาพของตัวตนอยู่ในนี้ เช่นกัน ความคิดดีคิดร้าย เราคิดได้ คนอื่นก็คิดได้ มันเป็นแค่สภาวะที่ปรากฏให้พิจารณาว่า นั่นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วต้องดับลงเป็นธรรมดา ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา พอจิตมีความใหญ่มีความรู้ที่แก่กล้าขึ้น จิตจะเลิกสนใจว่าใครคิดชั่วใครคิดดี แต่จะเห็นไปว่าความคิดชั่วที่คนเราคิดขึ้นมาซ้ำๆเนี่ยน่าสงสาร เพราะในที่สุดแล้วก็ต้องไปรับผล ให้ติดอยู่ในกรงความคิดชั่วร้ายนั่นแหละ และพอหลุดออกจากกรงความคิดชั่วร้ายในชาติปัจจุบัน ก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ลำบากขึ้น จะเห็นเห็นเป็นนิมิตเลยว่า ความคิดที่ชั่วร้ายเป็นรากเป็นจุดเริ่มต้นของกายอีกแบบหนึ่งอัตภาพอีกแบบหนึ่งที่ไม่น่าดูน่าเกลียดน่าชิงชังน่าขยะแขยงหรือน่าสมเพช ตรงที่เรามาดูเจตนาดีเจตนาร้าย ก็เหมือนกับที่เราเห็นตัวเอง บางทีเราก็ตั้งใจกับคนอื่นดีบริสุทธิ์ แต่บางทีก็มีอะไรแฝงๆเราก็เห็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน พูดง่ายๆจะฉลาดในจิตคนอื่น ให้ฉลาดในจิตของตัวเองเป็นจุดเริ่มต้น